ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่สถาบันปั้นนัก LIVE k.o.l Academy นะครับ
Getfin สร้างเส้นทางมาวินให้ทุกคนมีแต่ได้
ใน EP นี้นะครับเป็น EP ที่ผมเชื่อว่าน่าจะสนุกที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเราจะมีการนำเสนอนะครับอุปกรณ์เกี่ยวกับ gadget ที่ของมันต้องมีของนัก LIVE นะครับบอกเลยนะครับนี่คืออุปกรณ์พื้นฐานนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้นัก LIVE ต้องมีในการใช้ไลฟ์สดครับมาอันนี้นะครับคือของมันต้องมีที่ผมเนี่ยนะครับเอามาถ่ายทอดให้ฟังเรียกว่าเป็น gadget ที่ผมใช้จริงๆนะครับในตอนไลฟ์สดขายทุเรียนนะครับเมื่อปีก่อน
ราคานี้นะครับคือราคาที่ตัดออกมาเอามาให้คนไทยลองไปลองกินดู 950 มีใคร CF อีก มีใคร CF อีก
เรานะครับใช้แค่สิ่งนี้เท่านั้นเองนะครับใช้แค่อุปกรณ์ประมาณนี้เท่านั้นเองในการทำไลฟ์สดขายทุเรียนนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าขาย 5 วันยอดขายล้านกว่าบาทเกิดจากอุปกรณ์แค่นี้แล้วก็หยิบมาให้คุณนะครับรู้จักมันนะครับนักไลฟ์สดมีแค่นี้ก่อนในการเริ่มต้นนะครับมาอันแรกของมันต้องมีอันแรกนะครับสำหรับนักไลฟ์สดก็คือมือถือครับ นี่เลย มือถือแน่นอนครับมือถือนี่คือการส่งภาพไลฟ์สดของเราเนี่ยนะครับสู่ Facebook และกระจายนะครับไปสู่คนดูทั่วประเทศทั่วโลกนั่นเองนะครับอ่ะ มือถือเนี่ยมีคนถามนะครับ มีคนถามผมมาเยอะมีลูกศิษย์ผมเนี่ยถามผมมาเยอะเหลือเกินนะครับว่าโปรยุงขาควรใช้มือถืออะไรในการไลฟ์สดดีคะ ควรใช้มือถืออะไรแล้วไลฟ์สดแล้วมีคนดูเยอะๆๆๆครับโปรยุงหนูอยากรู้จังเลยเอาตรงๆนะครับถ้าใช้มือถืออะไรในการไลฟ์สดแล้วมีคนดูเยอะเนี่ยผมไม่รู้นะครับเพราะว่าคนดูที่มาดูไลฟ์สดเนี่ยถ้ามาดูเยอะเนี่ยมันขึ้นอยู่คอนเทนต์ไม่ได้ขึ้นอยู่มือถือนะบอกไว้ก่อนเขามาดูถ้าเขามาดูเราเยอะๆเนี่ยขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ที่เรานำเสนอว่าคอนเทนต์ของเรามีประโยชน์เขาหรือเปล่าถ้ามีประโยชน์คนมาดูเยอะแยะแน่นอนนะครับแต่ถ้ามือถือที่เลือกยังไงให้มันเหมาะสมกับการไลฟ์สดอันเนี้ยบอกได้อันเนี้ยรู้ครับโอเคแนะนำแล้วกันนะครับมือถือที่ใช้ในการไลฟ์สดเนี่ยจะยี่ห้อไหนก็ได้ไม่เกี่ยงครับจะใช้ Samsung iPhone Oppo Huawei ทุกยี่ห้อไลฟ์สดดีหมดครับเอางี้ผมแนะนำนะในฐานะที่ทำมาเรื่องคุณภาพของเลนส์กล้องอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับก็คืออย่างน้อยนะครับมือถือใช้ไลฟ์สดเนี่ยควรจะเป็นมือถือแบบรุ่นใหม่ๆที่ภาพชัดเสียงชัดอันนี้จำเป็นมากๆนะครับภาพชัดเสียงชัดเอาตรงๆนะมือถือบางเครื่องนะครับเสียงเนี่ยโอ้โหชัดแจ๋วเลยเพราะเป็นโทรศัพท์แต่กล้องเนี่ยครับมันไม่ดีนะครับมีหลายเครื่องมากเลยส่วนใหญ่จะเป็นมือถือรุ่นเก่าๆแนะนำเลยให้ซื้อมือถือเนี่ยรุ่นตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นมาเนี่ยครับมีนวัตกรรมในการไลฟ์สดเนี่ย support ทั้งหมดนะครับ2เวลาเราจะเลือกซื้อมือถือเนี่ยแนะนำนะครับให้เลือกซื้อมือถือนะครับรุ่นที่มีแบตทนๆแบตอึดๆไม่จำเป็นต้องราคาแพงแต่แนะนำให้เน้นแบตอึดๆนะครับโอเคหลายคนนะครับคิดว่าจะต้องซื้อมือถือแบบโอ้โหรุ่นที่มันแบบไฮโซไฮโซเช่นแบบว่า 30,000 up นะครับต้องแบบว่าภาพแบบว่าต้องถ่ายได้60 ล้าน HD Full โคตร 4K อะไรก็ไม่รู้นะครับ 10K 10K อะไรก็ไม่รู้นะจริงๆไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอะไรรู้ว่าเพราะว่าเวลา LIVE ใน Facebook เนี่ยนะครับเขาอนุมัติให้เราได้ความละเอียดของภาพเนี่ยแค่ 120 เท่านั้นเองนะครับเรียกว่าความละเอียดเนี่ยเวลาไลฟ์บนมือถือเนี่ยภาพมันจะไม่ค่อยชัดเท่ากล้องที่เราไลฟ์สดหรอกนะครับเวลาที่เราอัดวิดีโอเนี่ยภาพมันจะชัดกว่าเยอะ เวลาส่งผ่าน Facebook เนี่ยมันต้องใช้ Wi-Fi ต้องใช้อินเทอร์เน็ตดังนั้นน่ะค่าความละเอียดของภาพมันจะน้อยดังนั้นนะครับมือถือที่เราใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องชัดมากแต่ที่ต้องจำเป็นคือแบตต้องทนครับเพราะเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยเราไลฟ์สดนานเรื่องมือถือไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำคัญคือคุณต้องมีแฟนเพจต้องมี channel เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานอกจากมีมือถือเวลาผมไลฟ์เนี่ยครับขายนานๆผมมักจะลืมชาร์จแบตมือถือบอกเลยนะฮะบางทีเราใช้โทรศัพท์ทั้งวันนะครับแล้วก็เหลือแบตเท่าไหร่นะครับสมมุติว่าแบตมันเต็มร้อยใช่ไหมตั้งแต่หัววันเวลาเราทำงานเปิดไลน์ส่งนู่นส่งนี่แล้วสุดท้ายนะแบตมันเหลือแค่มา 30-40% แล้วเราเอามาไลฟ์สดผมบอกไว้เลยหายนะครับไลฟ์สดแบตน้อยเนี่ยเตรียมเลยก็คือเวลาระหว่างที่เราไลฟ์สดแล้วแบตเราน้อยๆใช่ไหมสมมติเราไลฟ์ที่ประมาณ 30-40% เนี่ยนะครับแบตมันใกล้จะหมดแล้วมันตัดไปเลยนะ ไลฟ์สดของเราเนี่ยไลฟ์อยู่ตัดไปเลยโอ้ผมบอกเลยคนกำลังดูอยู่คนกำลังซื้อกำลังขายอยู่อันนั้นนะครับจะทำให้คุณ fail มากๆเพราะคุณต้องขึ้นไลฟ์ใหม่ต้องรอชาร์จให้มือถือมันเต็มก่อนโอ้เสียดายมากนะครับลูกค้ากำลังซื้อฟิวส์มันขาดคนกำลังหิวน้ำอยู่ปรากฏว่าโดน cut ปั๊บตัดกลับมาไลฟ์สดใหม่คนไม่หิวน้ำแล้วไปซื้อเจ้าอื่นแล้วเนี่ยเสียโอกาสเห็นไหมดังนั้นนะครับแนะนำเลย ให้พก power bank ครับpower bank เนี่ยนะครับจะช่วยในการต่อยืดอายุนะครับเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยนะครับง่ายมากก็เอา power bank เนี่ยนะครับต่อเข้ากับมือถือนะครับนี่สมมตินะผมเซตให้ดูนะครับนี่เลยก่อนอื่นเอามือถือนะครับนี่ใส่ไว้นี้ก่อนนะครับ ปั๊บ นะครับนี่เลยพร้อมไลฟ์สดแล้ว แล้วก็ผมเนี่ยครับก็จะเอาสายชาร์จเนี่ยนะครับนี่แล้วก็ต่อ power bank เข้าไปเลยนี่เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็เอาสายชาร์จเนี่ยต่อ power bank ไปเลยนะครับนี่นะครับหลังจากนี้นะครับแบตผมนะอ่อนแค่ไหนก็ตามนะครับอย่างน้อยผมยังมีไฟเลี้ยงใน power bank สบายครับโอเคแสดงว่าไลฟ์ 2-3 ชั่วโมงสบายสบายไลฟ์กันไปยาวๆครับหรือถ้าเอาชัวร์กว่านั้นผมต้องเตรียมไว้เสมอเลยอันเนี้ยชัวร์สุด ปลั๊ก3ตาอันนี้ชัวร์สุดครับปลั๊ก3ตามีปลั๊ก3ตาไว้ครับต่อไปเลยนี่สมมตินะฮะ สมมติถ้าเราจะไลฟ์ตรงนี้ใช่ไหมฮะ สมมติถ้าเราจะไลฟ์ตรงนี้ใช่ไหมฮะนี่เลยผมเอียงให้ดูนี่เราไลฟ์จากตรงนี้ฮะเราก็ต่อไปเลยปลั๊ก3ตาปุ้งนะครับ แทนที่จะใช้ power bank ใช่ไหมฮะ power bank เกิดลืมชาร์จนะครับแบต power bank low นะฮะนี่ต่อตรงไปเลย เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ไลฟ์สดนี่นะครับแบบนี้นะครับก็จะช่วยนะครับในการทำให้ไลฟ์สดของเราเนี่ยไม่เกิดปัญหา low bat นะครับของมันต้องมีอันต่อมาครับผมบอกเลยสำคัญมากๆเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะผมเนี่ยไม่ยอมใช้นะครับแต่หลังๆเนี่ยไม่ไหวแล้วต้องใช้ครับนี่เลยฮะมันคือขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องเนี่ยนะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันคือขาที่เอาไว้ตั้งกล้อง กล้องในที่นี้ก็คือมือถือของเรานะครับเอาตรงๆนะเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยเราไลฟ์นานไหมนานบางทีเราไลฟ์สด40นาทีครึ่งชั่วโมงไลฟ์สดชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงถ้ามีคนคนหนึ่งนะมาช่วยเราถือกล้องแล้วเราเองก็ต้องไลฟ์สดไปด้วยนะครับมีอีกคนหนึ่งถือกล้องไปด้วยเหนื่อยไหม เมื่อยไหมเมื่อยนะครับดังนั้นวิธีง่ายๆเลยสมมุตินะครับถ้าเราไลฟ์คนเดียวหรือเป็นมือใหม่หัดไลฟ์แล้วก็ผมแนะนำเลยให้ซื้อขาตั้งกล้องสักอันหนึ่งนะครับมาใช้นะครับตั้งมือถือแบบนี้นะครับแล้วก็หันหน้าเข้าตัวเราแบบนี้นะครับแล้วก็เราไม่ต้องพะวงเลยไม่ต้องมาจับเลยและที่สำคัญคือการใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยนะครับมันจะทำให้กล้องเนี่ยไม่สั่นไม่ jerk นะครับทำให้คนดูเนี่ยเห็นหน้าเราแบบว่าไม่เวียนหัวไม่ปวดหัวอีกด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีเลยส่วนจะซื้อขาตั้งกล้องแบบไหนดีนะนี่คือคำถามที่เจอบ่อยมากครับซื้อแบบไหนก็ได้ที่ราคาไม่แพงแล้วทนแค่นี้เองครับเริ่มต้นนะครับเราเป็นมือสมัครเล่นในการไลฟ์สดผมแนะนำเลยไม่ต้องซื้อของแพงขาตั้งกล้องแบบนี้นะครับมีราคาตั้งแต่หลักร้อยหลักพันไปจนถึงหลักหมื่นแนะนำเลยให้ซื้อราคาหลักร้อยไม่เกินพันเนี่ยกำลังดีนะครับเนี่ยอย่างตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยราคาประมาณ 700-800 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็โอ้ใช้มายาวนานครับนี่ใช้มา 3-4 ปีก็ยังไม่พังแนะนำนะครับให้ซื้อแบรนด์ดีๆที่มีคุณภาพนะครับซื้อยี่ห้อไหนก็ได้ซื้อราคาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณแต่เริ่มต้นอย่าซื้อแพงครับพอมีตังค์ค่อยซื้อแพงอันนั้นละดีกว่าครับของมันต้องมีอันต่อมาผมบอกเลยสำคัญกว่าทุกอันเลยนะครับสำคัญพอๆกับมือถือที่เราใช้ในการไลฟ์สดเลยเอาว่าขาตั้งกล้องไม่มีไม่เป็นไรไฟไม่มีไม่เป็นไรไอ้พวกโครงมือจับไม่เป็นไรแต่สิ่งนี้สำหรับผมต้องมีนั่นก็คือไมค์ในการรับเสียงครับเพราะว่าไอ้เจ้ามือถือของเราเนี่ยนะครับปกติเนี่ยมันมีลำโพงในตัวอยู่แล้วมันมีไมค์ในตัวอยู่แล้วแต่ไมค์ที่ใช้ในมือถือเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันคุณภาพในการรับเสียงของมันเนี่ยไม่ดีผมบอกเลยไม่ดีเพราะอะไรรู้ว่ามันจะรับเสียงเรียกว่ากว้างๆทั้งหมดเลยสมมุติว่า มีเสียงหมาเห่าข้างนอกมีเสียงขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมีเสียงลูกร้องได้ยินทั้งหมดเลยแม้กระทั่งเสียงแอร์ที่เราเปิดแอร์อยู่ในบ้านนะครับแต่นะครับมันจะดีกว่านั้นคนไลฟ์สดนะครับเสียงของนักขายอย่างเราเนี่ยชัดเจนคนฟังคนดูอยู่ก็ได้รับเสียงชัดเจนดังนั้นน่ะไมโครโฟนเนี่ยจำเป็นมากๆไมโครโฟนนะครับมันจะรับเสียงเนี่ยนะครับเฉพาะตัวเราไอเสียงพวก noise เสียงรบกวนด้านนอกเนี่ยมันจะไม่รับมาดังนั้นนะครับอันเนี้ยจำเป็นจริงๆผมแนะนำเลยนะครับไมโครโฟนที่ใช้ในการไลฟ์สดจริงๆนะที่ใช้กับมือถือเนี่ยมีหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นไมค์สายแบบนี้ครับ อันนี้เป็นไมค์สายนะมีหลายรุ่นครับไมค์สายก็คือเป็นแจ็คนะครับแล้วก็มาเสียบที่นี่เลยที่ รูนะครับรูรับเสียงนะของมือถือไอ้พวกไมค์พวกนี้ครับมันก็จะสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กับมือถือได้เลยครับด้านหนึ่งเนี่ยเป็นไมค์นะครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบแจ็คนะครับซึ่งเราสามารถเอามาเสียบนะครับกับไอ้รูรับเสียงในมือถือเนี่ยนะครับก็จะมีความยาว1เมตร3เมตร5เมตร10เมตรมีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกแต่ผมแนะนำในพศนี้ปี 2022 แนะนำแล้วกันนะครับใช้ไมโครโฟนที่มันคุณภาพไปเลยใช้มันแบบ advance เลยอย่างที่ผมใช้นี่เลยที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับนี่เขาเรียกว่าไมค์ wireless ครับก็คือไมค์ที่มันไร้สายนะครับไมค์ไร้สายข้อดีนะครับก็คือมันไม่ต้องมีสายมาต่อเข้ากับไอตัวมือถือ ไอ้สายที่ต่อเข้ามือถือเนี่ยผมบอกเลยเป็นข้อจำกัดมากๆเช่นสายยาว1เมตรทำให้ผมเนี่ยต้องยืนห่างจากมือถือได้แค่1เมตรแล้วก็หน้าผมก็บานเวลาผมจะไปหยิบไปจับอะไรก็ไม่คล่องตัวเขาจะสายมันพันมือเกะกะบางทีแม่งโอ้โหมือถือคว่ำไปเพราะดึงสายมาก็มีครับดังนั้นนะครับ wireless แปลว่าไม่มีสายไร้สายนะครับการไม่มีสายเนี่ยนะครับมันก็ส่งสัญญาณผ่านอากาศเข้าใจว่าดังนั้นนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ห่างมือถือได้เป็นระยะไกลนะครับแล้วก็สามารถพูดและที่สำคัญก็คือมันสะดวกครับเนี่ยติดไว้แบบนี้นะครับ1สะดวก2ไร้สาย3มันดูดีมันทำให้ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยครับดูมืออาชีพมากขึ้นด้วยนะครับโอเคถามว่า wireless แบบนี้นะครับถามว่า wireless แบบนี้ซื้อที่ไหนผมบอกเลย เยอะแยะเต็มไปหมดบนโลกโซเชียลแต่แนะนำนะให้ซื้อกับเจ้าที่นะครับเขารับประกันและการันตีมีคุณภาพนะครับอย่างผมเนี่ยผมใช้ของ SCM นะครับเป็นยี่ห้อ Saramonic นะโอเคสามารถซื้อผ่านได้ทางเว็บไซต์ Getfin ของเราได้เลยนะครับอันนี้มีขายบอกเลยนะครับว่าอันเนี้ยบ้านโปรยุงเนี่ยใช้มาตั้งแต่แบบว่า 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็ใช้กันมายาวนานทั้งไฟทั้ง wireless ใช้ของ Saramonic ของมันต้องมีอันสุดท้ายผมบอกเลยนะฮะบอกเลยว่าถ้าคุณมีนะจะดีมากๆเพราะเลยว่าปัญหาหน้ามืดนะครับจะไม่เกิดขึ้นกับคุณหน้ามืดไม่ใช่แบบว่าเดินเดินแล้วเป็นลมนะหน้ามืดคือ เอาตรงนะถ้าเราถ่ายในแสงธรรมชาตินะสมมติถ่ายกลางแจ้งเอาดองเนี่ยนะครับไอ้ปัญหาหน้ามืดจะไม่มีหรอกแต่ถ้าเราถ่ายในที่ที่มันปิดๆเนี่ยถ่ายในบ้านถ่ายในบริษัทเนี่ยไฟที่เราใช้อยู่ในเรียกว่าไฟเฮาส์ไฟในบ้านเนี่ยมันไม่พอฮะ ดังนั้นเราจำเป็นต้องใช้ไฟส่องสว่างเข้าที่หน้าเราเพิ่มเติมนั่นเองนะครับประสบการณ์นะจากประสบการณ์ของผมนะผมไปไลฟ์สดที่โรงงานขายทุเรียนสิ่งที่เกิดก็คือผมไลฟ์ตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนนะครับแล้วก็ไฟที่เราไลฟ์ในโรงงานเนี่ยมันไม่พอนะครับไฟนีออนที่มันอยู่ในตึกมันไม่พอผมจึงต้องเตรียมไฟอันนี้ไปใช้ในการไลฟ์สดครับเราเรียกมันว่าไฟ ring light นะครับไฟ ring light นี่ก็เป็นไฟส่องสว่างชนิดหนึ่งนะครับง่ายๆเลยก็คือ ring ก็แปลว่าวงแหวนนะครับ light ก็แปลว่าไฟเวลาทำงานก็คือนี่เลยเปิดแล้วก็สว่างแสงมันนวลๆแบบนี้ฮะนี่ ปุ้ง <laughs> อ่ะฮะไอไฟตัวนี้นะครับก็เอาไว้ตั้งไว้ข้างๆกับหน้ากล้องเนี่ยครับแล้วก็เอาไว้ส่องให้หน้าเราเนี่ยครับมีความสว่างไอไฟตัวนี้ประโยชน์ของมันก็คือการนะครับเอาไปตั้งไว้ข้างๆกับกล้องมือถือของเราเนี่ยครับแล้วก็ส่องมาที่หน้าของเราทำให้หน้าของเราเนี่ยนะครับสว่างนะครับออกมาจาก background นั่นเองนะครับเวลาหน้าเราสว่างหน้าเรา bright เวลาเราขายนะครับลูกค้าก็เห็นหน้าชัดเจนเวลาพูดก็เห็นแววตาจริงใจกันนะครับมันทำให้ขายง่ายขึ้นมันก็แค่นี้แหละครับไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะครับแต่บอกก่อนนะฮะไฟ ring light ไม่ได้แปลว่าคุณซื้อแพงแล้วจะมียอดขายมากขึ้นนะฮะไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงครับแนะนำเลย ไฟ ring light พวกนี้เราราคามีตั้งแต่หลักร้อยนะยันไปถึงหลักพันแนะนำนะครับให้ซื้อยี่ห้อที่มันแบบว่าใช้ได้กันได้นานนะครับแล้วก็ดูแล้วนะครับไม่ป๊อกแป๊กจนเกินไปแล้วก็ใช้ได้ยาวๆคงทนแล้วกันไม่ต้องซื้อแพงไฟตัวนี้น่าจะหลักอยู่ที่ไม่เกิน 2,000 แล้วนะครับ ring light พวกนี้โอเคถ้าใครนะครับสนใจอยากได้ไฟ ring light นะครับอยากได้ wireless ไมโครโฟนแบบนี้นะครับหรือว่าขาตั้งกล้องอุปกรณ์ที่ นักไลฟ์สดต้องมีแนะนำเลยครับโทรมาที่เบอร์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีทีมงานนะครับคอยให้คำปรึกษาว่าคุณควรใช้ไมโครโฟนควรใช้อุปกรณ์แบบไหนในการไลฟ์สดนะครับบอกมาเดี๋ยวจัดให้โทรมาที่เบอร์ที่อยู่นี้นะครับสุดท้ายนี้ของมันต้องมีแบบนี้นะครับย้ำไว้เลยไม่ต้องซื้อแพงย้ำนะครับอีกครั้งหนึ่งอย่าลงทุนแพงๆของแพงไม่ได้แปลว่าทำให้มียอดขายมากขึ้นนะครับวินัยและการทำคอนเทนต์ที่ดีสู่คนดูให้มากมากมากๆต่างหากนั่นแหละครับจะทำให้เรามียอดขายนะจ๊ะ
Getfin สร้างเส้นทางมาวินให้ทุกคนมีแต่ได้